สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมาแกะกล่องค่ะ กล่องกระเป๋า ที่รอคอยค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่กบได้เล่นเบอร์ทอง ซึ่งเขาจะมีชิงโชคเป็นกระเป๋าจากร้านน้องปอนะคะ โชคดีมาก ตื่นเต้นมากตอนที่น้องปอทักมาแล้วก็บอกว่า พี่กบอยากกินขนมบ้าบินส่งมาเลย อะไรแบบเนี้ย ก็เลยบอกว่าพี่ถูกแปดสาม เป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมาก ตอนนั้นก็แบบฮะ หวยออกแปดสามเหรออะไรอย่างเนี้ย ก็เลยแบบ มือไม้สั่นทำอะไรไม่ถูกเลย วันนี้ก็น้องปอก็ได้จัดส่งมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะว่ามันเป็นแบบไหนกระเป๋าสวยแค่ไหน แกะเลยนะคะ เราก็ หลังจากน้องปอบอกว่าพี่กบได้ถูกรางวัลใหญ่นะอะไรอย่างเนี้ย เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก ไม่คิดว่าครั้งหนึ่งเราจะได้ ใช้กระเป๋า แพงๆแบบนี้ เพราะว่าให้ซื้อเองก็คงจะไม่มีปัญญาซื้อค่ะ <laughs> มันแพงเกิน แต่พอเราได้โอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของมันก็ จะเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เปิดกล่องแล้วนะคะ น้องปอก็ มีครีม อ๋อ ตัวมาร์ค ตัวมาร์กหน้า น่าจะเป็นมาร์กหน้านะคะ น้องปอแถมมาให้หนึ่งชิ้น ขอบคุณมากนะคะ อ่า ในกล่องมีอะไร น้องปอบอกว่าใส่มาให้ครบชุดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น แพ็คมาอย่างดีด้วย น้องน่ารักมาก น้องปอเนี่ยจะเป็นอะไรที่กบติดตามมานานตั้งแต่ เอ่อ หลายปีมาแล้วค่ะ ประมาณ ห้าหก ปีมาแล้ว ติดตามน้องเขามาจากทาง เฟซบุ๊ก นะคะ น้องเขาน่ารักมาก เป็นคนที่สู้ชีวิต แล้วก็ จากที่ดู ใน เฟซบุ๊ก นะ คือเราไม่ได้สัมผัสกันจริงๆจังๆ ก็คือ อ่ะ น้องเขาก็เป็นคนที่น่ารักคนนึง แล้วก็ขยันทำมาหากิน แล้วก็เจอมรสุมอะไรเยอะแยะมากมายเลย ก็เป็นกำลังใจ อ่า อยู่แบบห่างๆกันมาตลอด แล้วก็ จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ ถ้าดูจากใน Facebook ก็ แอดน้องเขาเป็นเพื่อนตั้งแต่ปี หกสิบ นี่ก็ หกสิบห้า แล้วเนาะ ก็เลยไม่คิดว่าจะได้โชคได้ลาภจากน้องเขาเหมือนกัน ต้องแกะอย่างทนุถนอมเลยอ่ะ กลัวจะโดน เป็นถุงกระดาษ อ่า กุชชี่นะคะ หนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกล่องกระเป๋า สวยงามเลยค่ะ เห็นจากข้างนอกนะคะเอาอันนี้ออกก่อน คราวนี้เราก็จะมาดูกัน ขออนุญาตแกะเลยแกะแบบเบามือมากกลัวมีดไปโดนกล่องสวยๆแบบไม่กล้าแกะแรง เราก็คนธรรมดาเนาะ จะให้มาซื้อกระเป๋าใบแพงๆก็เป็นไปไม่ได้ อืม พอได้มีโอกาสเป็นเจ้าของกระเป๋าใบสวยๆ กรี๊ดเลยค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ หน้าร้านเจ็ดสิบห้าบาท
ไปก่อนให้ก่อนจบนะ นี่ ได้มาแล้ว กุชชี่กล่องสีชมพูค่ะ สวย แค่กล่องก็ว้าวแล้วว่า เปิดกระเป๋าออกมา อืม เดี๋ยวนะคะ นี่ น้องเขาแพ็คมาอย่างดีมากเลย สองชั้นอีก กรี๊ด สวย ถูกใจ อืม ได้มาเป็นเจ้าของแล้วนะคะ สะพายยังไง แบบนี้เหรอ อุ้ยมีเหงื่อ โอ้ยไม่ใช่ ขอบคุณน้องปอมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ